สำนักข่าวซินหัวรายงานเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สื่อท้องถิ่นตุรกีรายงานการค้นพบฉมวกตรีศูลโบราณ ซึ่งสันนิษฐานว่ามีอายุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปี ระหว่างการขุดสำรวจทางโบราณคดีในพื้นที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ รายงานระบุว่าฉมวกเหล็กอันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการจับปลาในยุคสมัยโบราณ และถูกค้นพบที่แหล่งโบราณคดีในหมู่บ้านอัสซอสของจังหวัดซานักกาเล นูเลสติน อัสลาน นักวิชาการผู้นำการขุดสำรวจนี้ค่ะ กล่าวว่าการค้นพบฉมวกตรีศูลอันนี้ถือเป็นกรณีพิเศษอย่างยิ่ง เพราะเครื่องมือและอุปกรณ์เหล็กโบราณมีแนวโน้มสลายตัวรวดเร็ว อัสลานกล่าวต่อว่า ฉมวกอันนี้น่าจะถูกผลิตในหมู่บ้านอัสซอส เนื่องจากการค้นพบก่อนหน้าหลายครั้ง ที่แหล่งโบราณคดีแห่งนี้บ่งชี้ว่ามีการแปรรูปเหล็ก เป็นวงกว้างในยุคสมัยโบราณ ปัจจุบันนักบูรณะกำลังฟื้นฟูสภาพโบราณวัตถุที่ค้นพบใหม่ เพื่อเอาดินและเศษสนิมออก และจะมีการดำเนินมาตรการปกป้องเพื่อป้องกันการผุพังเพิ่มเติม